กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass และก็วันเสาร์เมามีมนะครับเป็นรายการที่ท่านผู้ชมทางบ้านน้องๆนะครับส่งมีมมาแล้วเราก็จะมาดูด้วยกัน โอเค มีมวันนี้จะเป็นยังไงไป ยังไม่หมดอีกเหรอเฉาก๊วยอ่ะ ผ่านมา2 อาทิตย์แล้วนะยังอยู่อีกเหรอ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับ
เอา auto-tune ใส่เฉาก๊วยจากกังลาว ไม่เอาไม่เป็นไรด้วยนะแหมมีน้ำ5 บาทก็มา
น้ำ5 บาท ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
อ่านหนังสือจีนไม่ออกแต่เข้าใจ อย่าหาทำ <laughs> แน่นอนครับหน้าผมต้องไปอยู่ บนเฉาก๊วยชากังลาว บทลงโทษของพวกเขาคือไปเรียนหนังสืออีก20 ปี เขาพูดแบบนี้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดเล่นนะเขาพูดจริงๆนะเนี่ย <laughs> หมาบวกหอย ในที่สุดได้สัตว์สายพันธุ์ใหม่ <laughs> อย่าทำเนื้ออย่า เฉาก๊วยชากังลาวเฉาก๊วยเหี่ยวอะไรไม่แดก เราก็ยังหนีจากเฉาก๊วยไม่ได้นะครับ สายดิน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมเห็น ในข่าวอยู่นะอยู่โรงพยาบาลหนึ่ง ตู้น้ำอะตู้กดน้ำนะครับแต่มันตั้งอยู่บนปูนอะแม่บ้านเห็นสายดินมันโผล่อยู่เนี่ยก็เลยเอาดินใส่แก้ว แล้วสายดินจุ่ม ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย Counter Strike Modern Warfare นะครับ แถมรูปปกเป็น Rainbow Six เอาทรงอะไรดีครับลูกค้าขอทรง y เท่ากับ ab ยกกำลัง x หรือไม่ จำไม่ได้นะครับโอ้ช่างกล้า งงก่อนจะเป็นวัยรุ่นเมกามึงท่องกริยา3ช่องให้ได้กัน <laughs> ผมว่ายังไงก็โดนครูจับได้อยู่ดีเนี่ยเพราะนอนอยู่เนี่ย ใครดู Attack on Titan เนี่ยอาจจะอินกับภาพนี้ โอ้ก็อดอุซบอย่าคิดทำอะไรเชียวคิสรุฉันมาเพื่อถามทาง เยี่ยม หนึ่งภาพแต่หลากหลายความรู้สึกนี่ ตังหมด อันนี้รูปจริงๆนะครับรู้สึกว่าจะไม่ได้ตัดต่อด้วยนะมาจาก anime จริงๆหรือเปล่าวะจำไม่ได้แต่ ผมว่าผมเห็นช็อตนี้อยู่นะนารูโตะเนี่ย นารูโต้น นี่เลยฮะ
All old Asian people always stretching in the park. Like, it doesn't matter which city and which park you go to. You wake up 6:30 in the morning. You see about 250 old Asian people all doing this shit at the same time.
อืมฮึ
For like 3 hours.
<laughs> เดี๋ยว อืม
Like, what the f are they doing?
<laughs>
And my dad was trying to explain to me. He's like, oh, they're warming up to do Tai Chi. I'm like, for how long?
อ๋อ
And ironically, Tai Chi is a warm-up in itself. So they're warming up to warm up for nothing.
<laughs> โอเค ที่สวนสาธารณะนะครับในทุกๆเช้าเราจะเห็นคนแก่ชาวเอเชียนะครับไป เป็นร้อยๆอ่ะเป็นสิบๆเป็นร้อยๆคนนะครับแล้วก็ทำท่า เขาบอกเขางงนะครับเขาก็เลยถามพ่อว่าทำทำไม พ่อก็บอกว่าเป็นการวอร์มนะครับวอร์มเพื่อที่จะไปเล่นเขาเรียกว่าไทชี่ที่เขาพูดตะกี้นะครับ และไอ้ไทชี่นี่ ก็เป็นการ warm up อยู่แล้ว ซึ่งเขา warm up เพื่อที่จะไป warm up แล้วก็ไม่ทำอะไร อุจจาแมน ทำเองครับไม่เชื่อ
My point of view. Fork, pinch, pull.
อืมฮึ อืม
Here's from my point of view.
มันไปก็แย่ละโธ่ ส่งครั้งแรกฮะ ทำไมน้องไปดูพิธีการหนุมานเข้ามาเหรอ จะโดนอะไร หรือว่าน้องแค่เต้นเฉยๆ โอเค ถ้าจะให้พีคนะครับครูต้องเดินถือไม้ <laughs> แล้วคลิปก็ตัดจบตรงนั้นนะ โดยที่มีเสียงน้องเป็นวินาทีสุดท้าย
ริกกี้ แล้วลูกแล้วได้ทำความดีประจำวันแล้วหรือยังล่ะ เรียบร้อยแล้วพ่อ ผมเพิ่งช่วยคนแก่มาเมื่อเช้านี้เอง แล้วไงไม่ใช่อีแก่ก็จะไปยืดยา อย่ายุ่งกับคนชรานะคุณเยาวชนที่บริโภคสารพิษเกินขนาด
<laughs>
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านทราบ ถึงเบื่อที่จะทราบก็ยังอยากให้ทราบ ห้างของเราปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ที่ชั้น G มีบริการโซนอาหาร อาหารที่แดกได้แดกดีแต่แดกฟรีดีที่สุดค่ะ
อืม
ส่วนที่ชั้นหนึ่งรวมเคาน์เตอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดังระดับโลกค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหน้าเทาหรือไฮไลท์หน้าเงาเหมือนหนังปลาทู
อืมลองพื้นหน้าเทา
ขยับขึ้นมาที่ชั้น 2 เอาใจคุณผู้หญิงกับชุดลำลอง ลองก็ได้ไม่ลองก็ได้ แต่ถ้าลองแล้วไม่ซื้อทีหลังไม่ต้องลอง
อืม
ส่วนชั้น 3 นะคะ
อืม
ถูกใจคุณผู้ชายอย่างแน่นอน เสื้อผ้ามากมายค่ะ รับรองว่าใส่กลางวันก็หล่อจนสาวเหลียว ใส่กลางคืนก็เท่จนหมาหอน
อืม
หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการช้อปปิ้งของห้างเรานะคะ
อืม อันนี้ก็ไม่ก็จะก็รู้อยู่ว่าเล่นมุกนะครับแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัย แล้วผมก็ไม่ได้เอามาถามหรือไม่ได้เอามาทำรายการสักที อันนี้ยังพูดออกมาแบบรู้เรื่องนะครับแต่บางห้างที่ผมไปเนี่ย ขณะนี้ห้างของเรา เขาพูดอะไรอ่ะ ติ้งตุงตุงตุง ประกาศท่านผู้ชมทราบขณะนี้ทางห้างทำไมต้องพูดแบบนี้อ่ะพูดชัดๆไม่ได้เหรอ Attack on Titan
นี่เอเรน ดูเหมือนว่าตอนที่นายกลายเป็นไททันน่ะเคยคิดจะฆ่ามิคาสะด้วยใช่ไหม เรื่องนั้นหมายความว่ายังไง
ไม่ใช่ อเลนแค่จะตบแมลงวัน
เอ้ยอันนี้น่าจะของจริงนะ ของจริงนะน่าจะของจริงหรือเปล่า เอหรือแค่จะตบแมลงวันไททันตบแมลงวันแล้วแมลงวันไททันจะตัวใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย คาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นเหรอ
Okay, I found a mine shaft. Epic. Nice. Shit, get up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 , get the hell up.
Creeper อย่าบอ กว่ามันปีนบันไดได้นะ
Oh my god. Ugh. Creeper. Okay.
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่เคยเห็น creeper ปีนบันได เอาจริงดิ creeper ปีนบันไดเหรอ ของใหม่หรือเปล่าหรือยังไงเฮ้ยงง creeper ปีนบันไดเหรอ อันนี้ผมเคยดูแล้ว เดี๋ยวเพลงไม่ได้เดี๋ยวผมหาเพลงใส่ให้ เพลงนี้ใส่ไม่ได้ เขากินเบียร์ใช่ไหม ตัวเขาก็เลยอุ่น แล้วอากาศมันหนาวจัดเนี่ยครับ ก็เลยกลายเป็นไททัน ไอ้ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ บางคนบอกลูฟี่เกียร์สองนะครับลองผีเข้าคอม เหมือนเคยดูนะแต่ไม่ spoil ดูสิจะใช่ไหม จะเหมือนที่ผมคิดไหมใช่เคยดูแล้วนะครับ แต่เคยเอามาทำรายการหรือเปล่าวะจำไม่ได้ โอเค นี่แล้วก็มาติดอยู่ข้างบนนะครับ ทุกครั้งที่ จอยมันสั่นก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> มึงเล่นไม่ได้นี่แบบนี้เล่นไม่ได้ โอเค แปะซะเลย gameplay เกมน่าจะใครสีดด้วยนะ โอเคยิง <laughs> ตาลายตายห่าเลยแบบนี้ <laughs> จอคอมแม่งดึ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 งโอ้ เบาเสียงด้วยนะ จัดไป ลดก่อนนะ <laughs> ท่านผู้ชมลองเอาแบบนี้ไปแกล้งเพื่อนดูเนี่ยผมว่าแม่งมีต่อยกัน
我们就教大家如何应对持刀歹徒。
วิธีสู้กับมีด <laughs> โอเคอันนี้ผมเห็นฝรั่งเขาเล่นกันอยู่ จงดูโอเคดูก็ได้ ถือไมค์มาแบบนี้ลำโพง เป็นคลิปที่2แล้วนะครับที่แกล้งเดี๋ยว จอตูดด้วย โอเคจะรอให้เขาตดใช่ไหม <laughs> ตกใจเสียงตดตัวเอง เฮ้ย โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับเย้19 นาทีเลยเนี่ยตัดออกไปน่าจะเหลือสัก ไม่รู้สิถ้าตัดเยอะๆมันน่าจะเหลือสัก10 นาทีเลยก็ได้นะ